俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 101 แล้วนะครับ กับเซิร์ฟ 621 นะครับ ส่วนเซิร์ฟ 634 ก็เล่นอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เลิกไปไหนนะฮะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละวันนะฮะ โอเค วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังแล้วก็จะคุยเรื่องต่างๆนะครับ เพราะว่า พลังก็ไม่ได้กระเตื้องไปไหนเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะช้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีตั๋วพอที่จะเปิดไหมอีก 6 ครั้ง 10 ครั้ง เปิดสัก 10 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะฮะ โอเค เรามาอัปเดตพลังกันก่อนนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่อันดับที่ 61 ครับ 11,350,000 ครับผม ผ่านด่านอยู่ที่ 19 ครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ 66 กิลอยู่อันดับ 3 ครับผม พลังก็ค่อนข้างที่จะขึ้นช้านะฮะ วันนี้มีชิงชัยกิลนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปลงกันด้วยนะฮะ ช่วงนี้กิล active ค่อนข้างที่จะเวอร์วังนะครับ ได้ รองหัวหน้านิโซเป็นคนควบคุมการดำเนินการทั้งหมดนะฮะ ในกิล ก็ต้องขอขอบคุณเขานะครับทำให้สายฟรีอย่างผมนั้นอยู่ได้นะฮะ <laughs> แล้วก็ชิงชัยกิลนะครับก็ สักครู่นะฮะ มีเสียงแมวร้องนะฮะ ไม่รู้ว่าร้องทำไม ร้องทำไมครับผม โอเคฮะ ไม่สนใจกันแล้ว โอเคครับ เรามาต่อกันของเราดีกว่านะฮะ เรามาดูในสนามต่อสู้นะครับ ตอนนี้แต้ม ตามอยู่ที่ 9,000 นะครับ เพราะว่า เมื่อเช้าผมก็ลงไปแล้วนะ ผมตีไปทั้งหมดให้มันได้แต้ม220 นะ ก็ตีชนะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แล้วก็ใช้เพชรก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ซึ่งหมดโควต้าในการตีของผมแล้วนะฮะ ซึ่งเราเจาะทะลวงเขาไม่ได้นะ แต่ส่วนเขา เจาะทะลวงของเรามาค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ ก็ยังเหลือของคุณเลเวลอัพกับคุณแซบนะครับ แล้วก็ซาชิทามินะครับ คุณหัวหน้ากิวนะฮะ โอเคG4 เขาอยู่ไหน เขาไม่ได้ใส่ G4 มาใช่ไหมหัวหน้ากิว เขาไม่มี C4 หรือว่าเขาไม่ได้ใส่มา ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ นะฮะ ประมาณนี้ก็จะโดนเจาะเข้าไปค่อนข้างจะลึกอยู่นะฮะ อันนี้ผมว่าผมสู้ไหวนะ แต่ ก็ใช้เพชรไปเยอะแล้ววันนี้ <laughs> ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับชิงชัยกิวนะฮะ งั้นเรามาอัปเดตต่อดีกว่าครับลานประลองน่าจะอยู่อันดับที่ 37 นะครับ เช่นเดิม แล้วก็ดูเรียลไทม์ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 1,468 ครับ วันนี้ก็ลงไป 6 ครั้งนะครับ ชนะ 3 แพ้ 3 นะฮะ ก็ ประมาณนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับยังไงก็เพื่อนๆก็จะมีการอัพดาว ที่ได้รับ จากการแลกของ อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ จากการใช้เหรียญจากการใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นเอามาแลกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอารีนาสุดยอดนะครับจะแลกด้วยเหรียญนะครับ2ชิ้นนะฮะใช้ 4,000 แต้มนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับการอัพดาวแล้วก็ตรงนี้นะฮะถ้าใครมีแต้มเหลือเยอะๆก็จะเป็นแบบเลือกนะฮะก็แลกได้มันเป็นตานะครับต่างๆนะครับที่เราใช้กันนะฮะ ผมว่าเหมาะสมมากกว่าพวกนี้ครับพวกนี้อาจจะได้ลุ้นป้องกัน เราก็เอามาลุ้นเลยแล้วกันไหนๆมันก็มาแล้ว นะฮะ <laughs> เอามาลุ้นเลยแล้วกันก็จะมี ตรงนี้นะครับอารีนา ดวลอารีนานะครับแล้วก็มี ดวลสุดยอดนะครับแต่ดวลสุดยอดนี้ใช้แต้มค่อนข้างที่จะ เยอะนะฮะ เป็นแต้มทองนะครับเป็นรูปหมัดทองนะฮะเป็นเหรียญทอง คือใช้เยอะนะฮะใช้เยอะใช้เปลืองก็เลย ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ใช้ดีกว่านะฮะ ตรงนี้เราจะแลกดีไหมเนี่ย เอามาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะจริงๆมันแลกมันไม่คุ้มนะเพื่อนๆนะ ถ้าจะแลกใช้ สีทองแลกก็ให้แลกเป็น ไอตัวนี้นะฮะ ชิ้นส่วนเพิ่มสีสันสีส้มนะฮะสีสันอะไรนะ ตอนนี้มี7ดาวนะมีตรงนี้ ดวลสุดยอดดวลอารีนานะครับแล้วก็ มีตรง ตรงนี้โลกหายนะนะครับเช่นเดิมนะฮะ โลกหายนะจะมี1อันนะครับให้แลก ใช้10ลูกแก้วทองนะครับไม่รู้ว่าเรียกลูกแก้วหรือว่าลูกอะไรนะฮะ ก็เป็นลูกแก้วทองนะฮะ10ลูก แล้วก็ตรง market นะครับอย่าลืมมาแลกเลยทีเดียวเชียวทุกอย่างนะครับใน market เราสามารถแลกได้หมดเลยนะครับถ้าเล่นเซิร์ฟหลังๆเนี่ย แลกได้หมดเลยเพราะว่าแต้มเราค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเอาไปแลกนะฮะ เนี่ยอย่าลืมมาแลกนะได้2อัน เพราะว่าแต้มไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง แลบวิจัยเนี่ยเราจะค่อนข้างเหลือนะ ส่วนมากผมจะเอามาแลกตรงนี้นะครับ40อันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยแลกทีหลังนะครับเอาไว้ก่อน ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมแลกตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ ถ้าแลกถ้าแต้มเยอะแต้มเหลือก็เอามาแลกได้นะ แล้วก็เอาไปอัพนะครับแล้วก็ตรงนี้ สำคัญ ก็จะประมาณนี้ครับในการเล่นเซิร์ฟ621งั้นเดี๋ยวเรามา ดูกลยุทธ์ก่อนว่ามีอะไรให้เปิดไหมฮะ น่าจะไม่มีนะเพื่อนๆนะ ไม่มีนะครับ เพราะว่าเนี่ยกลยุทธ์ผม มันยังใส่ของฟ้าอยู่เลยนะฮะ แล้วมันไม่ตรงสายด้วย ถ้าเป็นของทองซะส่วนใหญ่เนี่ย มันจะ ทำให้ตรงนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็นของสีส้ม8ชิ้นเนี่ยก็จะบวกค่อนข้างที่จะเวอร์วังนะฮะ บวกเวอร์เลยทีเดียวเชียว บวกก็บวกพอๆกับใส่ไอ้นี่ฝังตรงนี้เลย ผมคิดว่านะ เนี่ยพอๆกับฝังเม็ดนี้เลย นะฮะ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ รูนกับกลยุทธ์นี่คือสำคัญนะครับ พยายามหากันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ มาลงทีหลังนะครับ ตรงนี้มี 17 รอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงได้กี่ตัว แล้วก็จะเอาไว้เปิดพรุ่งนี้ละกัน ส่วนตรงนี้เรามาลุ้นของทองกันก่อนดีกว่าครับ มีตรงนี้ด้วย ชิ้นส่วนแบบล่างนะครับ สีแดงนะฮะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ และซึ่งตัว เรามีหมวกแล้ว เป็นของ เป็นของอะไรอะเมทัลไนท์ใช่ไหม เอ้ยพลังไฟอ่ะพลังไฟนะฮะ ก็ที่อยากได้ก็ขอเป็นรองเท้าละกัน ไม่ใช่รองเท้าดิ ที่อยากได้ขอเป็นตัวนี้ละกัน ใส่บอกก็ได้หรือว่า ผมว่าเอาเหมือนกันดีกว่านะ พลังไฟแต่สมมติว่า <laughs> ของผมที่มีอาจจะเป็นไซบอกทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ขอเป็นพลังไฟแล้วกัน เวลาได้มานะฮะ โอเค 3 2 1 เอาเป็น ชิ้นส่วนแบบล่างก่อนแล้วกัน 3 2 1 ไป โอเคครับ ได้ไซบอกครับ สมพรปากจริงๆนะฮะ ต่อด้วยขอสุ่มเปิดของดีก่อนค่อยไปของเกลือแล้วกันนะฮะ ไม่ใช่สุ่มของหายากก่อนแล้วค่อยไปของหาง่ายแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ไป ได้การ์ดบัฟอาวุธครับ แต่ตอนนี้ไม่มีตัวที่เป็นอาวุธ นะฮะ มีแค่โซนิกตัวเดียว โอเคครับ ได้ป้องกันครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ปล่อยผ่านไปเลยนะฮะ ค่อนข้าง โอ้โห สภาพ โอเค ต่อมาได้นักโทษนะครับ เป็นไม่มีออฟลองนะครับ ธรรมดา ไม่มีวิงวิงนะฮะ ก็จะเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาก็อันนี้ครับ เป็นรองเท้ามายากลมีวิงวิงนะครับ น่าจะมีออฟลอง ขอเป็นโจมตีสัก 5-6 แถวไปเลยนะฮะ ขัดกันจริงๆ ถ้าข้างบนเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ข้างล่างนี่จะคุ้มมากนะฮะ เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียว โอเค วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดนู่นกดนี่กดนั่นให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย